เสียงอ่าน การแสดงพระธรรมเทศนา ท่านพ่อลี ธัมมธโร แสดงณเนกขัมมาภิรมย์สถาน วัดบรมนิวาส เมื่อวันที่ เก้า สิงหาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด เรื่อง อริยทรัพย์ คือเครื่องถ่ายเวรถ่ายกรรม การที่เราพากันเสียค่ารถค่าลา เดินทางมาครั้งนี้ อย่าได้คิดว่าเป็นความเหน็ดเหนื่อย ให้คิดว่าเป็นการบุญการกุศลอย่างหนึ่ง โลกียทรัพย์นั้นเป็นเครื่องถ่ายท้อง อริยทรัพย์นั้นเป็นเครื่องถ่ายเวรถ่ายกรรม เราแสวงหาอริยทรัพย์ไว้ ก็เพื่อจะได้เป็นเครื่องสำหรับถ่ายทุกข์ถ่ายโทษของตัวเราเอง ถ้าเราไม่มีอะไรชำระล้างมลทินโทษเหล่านี้ เราก็จะต้องได้แต่ความทุกข์ทับทวีมากขึ้น เช่นเดียวกับคนที่กิน กินเข้าไปท่าเดียว และไม่ได้ถ่ายออกมา มันจะเป็นความทุกข์เพียงไร มลทินโทษของเราก็เช่นเดียวกัน เหตุฉะนั้นเราทั้งหลายจงพากันสรรสร้างบุญกุศล ไว้เพื่อเป็นอริยทรัพย์สำหรับถ่ายโทษของเราให้หมดสิ้นไป